พอเรามีแป้งโดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาแป้งโดเนี่ยไปสร้างสรรค์เมนูที่ทำจากขนมปังอื่นๆได้นะครับ อย่างเช่นเมนูที่เราจะทำตอนนี้นะครับ ก็คือพิซซ่าคัพนั่นเองนะครับ พิซซ่าคัพเนี่ยเครื่องแน่นไม่แพ้กับพิซซ่าถาดจริงๆเลยนะครับ ที่สำคัญมันง่ายมาก เดี๋ยวไปทำกันเลยนะครับ แป้งโดที่เราเตรียมมาในวันนี้นะครับ เหมือนแป้งโดที่เราทำขนมปัง Focacia ทุกอย่างเลย ยกเว้นแต่เราไม่ใส่ตัวโรสแมรี่สับลงไปในแป้ง เราจะเพิ่มในส่วนของตัวแป้งสโมลีน่านะครับ ซึ่งเป็นแป้งเกล็ดใหญ่ๆนะครับ นิยมกันมากในขนมปังสไตล์อิตาเลียนนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ใช้เราปิดคุมไว้ก่อน ทำพิซซ่าคัพทำยังไงบ้าง พิซซ่าคัพต้องการถาดมัฟฟินแบบนี้เป็นรูๆนะครับ ทำเครื่องเหมือนเครื่องพิซซ่าแต่ง่ายกว่าเยอะ อย่างแรกเตรียมผักก่อน ใช้พริกหวานเขียวนะครับ เราใช้พริกหวานเขียวนิดเดียวเท่านั้นเอง มีอะไรอีก มีแฮม แฮมก็เหมือนกัน หั่นเป็นเล็กๆเตรียมเอาไว้นะครับ หน้าถัดไปคือซาลามี่ ซาลามี่ก็คือเขาเรียกว่า cured meat คือเนื้อหรือหมูเนี่ยผสมรวมกันตากแห้ง สามารถที่จะกินได้เลย อืมเตรียมไว้เลย เราจะมีหน้าซาลามี่ต่างหาก ถัดจากซาลามี่นะครับ เราจะมีหน้าถัดไปก็คือว่ามะกอกกับแอนโชวีนะครับ นี่ แอนโชวีก็คือปลาดองเค็มของฝรั่งนั่นเองนี่หรือเรียกอย่างว่าปลาร้าฝรั่ง มะกอกดำคู่กันสุดๆ สไลด์มะกอกดำเป็นแผ่นบางๆ ต่อมานะครับ ส่วนที่สำคัญมากๆเลยก็คือมะเขือเทศนะครับ เราจะใช้มะเขือเทศแทนซอสมะเขือเทศ ขูดชีส มอสซาเรลล่าชีสนะครับ มีพิซซ่าขาดมอสซาเรลล่าชีสไม่ได้ เตรียมไว้เลย เครื่องนะครับ มีเท่านี้นะครับ เราจะได้พิซซ่าคัพแบบสามหน้าด้วยกัน ขั้นตอนถัดมา เราจะเอาแป้งเนี่ยมารีดให้เป็นแผ่นเหมือนแป้งพิซซ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็กรุลงไปในตัวพิมพ์นี่เลยนะครับ ก่อนที่เราจะประกอบเราต้องมารีดแป้งก่อนนะครับ เราจะไม่นวดเยอะแล้ว เราจะไม่ต้องการให้เขาเรียกฟองในแป้งของเราเนี่ยหายไปไหนนะครับ เราจะแบ่งแป้งเป็นสี่ส่วนนะครับ อย่างนี้เลย หั่นลงไปในโต๊ะเลย ขั้นตอนถัดมาเราจะรีดแป้งของเราให้เป็นแผ่น เหมือนแป้งพิซซ่า รีด อ่ะ ยืดแป้งให้เป็นแผ่นบางๆนะครับให้ใหญ่นิดนึงเพราะว่ามันต้องลงไปในหลุม แล้วก็มีขอบขึ้นมาอีกนิดนึงถาดมัฟฟินนะครับเราจะหยอดด้วยน้ำมันมะกอกก่อนจากนั้นน่ะใช้แปรงนะครับทาให้ทั่ว ใช้แปรงทาให้ทั่วเลย จากนั้นเนี่ยเอาแป้งที่เรายืดมาเรียบร้อยแล้วกรุลงไปวางมันไปเลย แล้วก็กด กดลงไป ตอนนี้นะครับให้มันคาอยู่อย่างนี้ก่อนเวลาเราใส่ไส้ลงไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันยุบลงไปเอง นี่อย่างนี้เราได้ประมาณเนี้ยฝ่ามือเรานะครับก็กุเลย วางลงไป เรียบร้อยนะครับตอนนี้ต่อมาทามะเขือเทศลงไปแบบข้างล่างแป้งเพื่อเพิ่มรสชาติ นี่เยะ ไม่ต้องทำซอสมะเขือเทศให้ยุ่ง เราเอาแบบง่ายๆ ต่อไปนะครับมะเขือเทศลง จากนั้นชีสเนอะชีสชีส หลังจากที่ทำแบบนี้แล้วนะครับเพื่อนๆอยากจะใส่หน้าอะไรก็จัดไปเลยนะครับ พอทำแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อัดหน้าไปจนอิ่มเลย เอาเข้าเตาอบ อย่างที่บอก สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบ องศานะครับ นานประมาณ สิบถึงสิบสอง นาทีเท่านั้นเองเอาเข้าเตาอบกันเลย ว้าวว้าวว้าว พิซซ่านะครับที่ดูข้างหน้าไม่รู้ว่ามันมีไส้อยู่แต่เต็มก้นมันเลยอะ จบให้สวยนะครับโดยการโรยเครื่องเทศหอมๆผักพาสเล่เขียวๆนะครับ ลงไป โอ้โห นี่มันยาวมากนะครับ ไม่แพ้พิซซ่าถาดโตแต่ได้ความเก๋แล้วก็น่ารัก ง่ายๆแค่นี้เองนะครับสำหรับพิซซ่าครับที่อร่อยเท่ากับพิซซ่าถาดโตแต่เก๋กว่าเยอะ อิ่มท้องกันหรือยัง ช่วงหน้าเรามาตบท้ายกับเมนูของหวานอย่างฮันนี่โทสต์ขนมปังราดน้ำผึ้งที่ใครๆก็หลงรัก อย่างนี้ห้ามพลาดนะครับ